เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลยครับวันนี้ Toyota สามห่วงครับ ราคาสุดคุ้มเลย สองหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางจ่ายตลาดซื้อกับข้าวได้สบาย ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถราคาเบาๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เนี่ย รถต้องไปไล่สายไฟหน่อยนะครับ ไล่สายไฟหน่อย รถติดวิ่งได้นะครับ แต่ไฟไม่สมบูรณ์ ระบบไฟไม่สมบูรณ์นะครับ รถติดวิ่งได้ ระบบไฟไม่สมบูรณ์ เจ้าของเลยขายถูกๆ เจ้าของขายเองครับ เล่มเอกสารมีครบ ภาษีขาดแต่ไม่เกินครับ ไปต่อได้ปกติเลย บอดี้สวยครับ รอยพับ รอยอาร์ค รอยปั๊มจากโรงงานยังอยู่ครบครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ นัดดูรถ นัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ